แม่ อ้าวเออมันดับไปแล้ว
อ๋อ มันจะบอกว่าจ่ายตังค์ให้หน่อย เออ ต้องเขี่ยพวกนี้ ไม่งั้นเขี่ยหมดเลยก็ได้
แกะเลยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ ยีนค่ะยาชายอเมริกานะคะ ลงแล้วนะทุกคน ใครที่รออยู่นะคะ รีบเลยเพราะว่าของมาสามสิบเก้าลูก มาไม่เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แคร์มี test รีวิวเอ่อเวทปอยด้วย เตรียมเลย เตรียม เตรียมกันให้พร้อม อ้วนตัดอันนี้ให้เขาเลยเขาบอก
ได้เลยครับได้เลยครับ
แป๊บหนึ่งนะพี่ เอากระสอบรองก่อนดีกว่า อ้วน กระสอบ บอกเลยยอดจองก็เยอะแล้วนะคะทุกคน ใครจะสั่งรีบสั่งเลยราคาเดียวนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ มาเราขอยืมลูกค้ารีวิวเอาตัดเลย ป้ายจับมือนะ
เขาเห็นหน้า
เอ้ยไม่เห็นหรอก
ตกใจ หน้าสด
หน้าสดหรือหน้าศพ
หน้า เขาจะตกใจ
<laughs>
อ่ะ
เสียงเหมือนใน ที่ละนั่นเลยนะ
เสียง
เป๊ะเลยเสียง
คนเดียวกันค่ะ
เสียงเอกลักษณ์เหลือเกิน
ใช
น่าจะไปเป็นนัก่ ร้องนะเออ
<laughs> ทำยังเพี้ยนเลย
เสียงน่าจะเป็นนักร้องนะอะไร
ใช่ค่ะจริงๆเป็นคนที่ร้องเพลงเพอมากเลยนะคะ
อย่านะ
อ่ายีนชายเมกานะคะเฮ้ยเราเราจะเหมือนเราเห็นรีวายแล้วนะหนึ่งตัวห้าศูนย์ห้านะคะ
อย่าร้องนะ
แพรมแพรมออกมานะคะ โชว์เลย
ย้อนแสงปะวะ ย้อนแสง
อย่างเงี้ยได้อยู่ จ้า
กาแฟได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาชมนะคะ แค่จะไม่เปิดเทสแล้วนะ เพราะว่าของมาน้อยนะคะ ลูกค้ารอกันเยอะแล้วของมาน้อยนะทุกคน
อันนี้คือยืมลูกค้านะ
ยืมลูกค้าท้าเจ้าของค่ะ
เอฟไม่ได้นะอย่าเอฟนะ
F ไม่ได้นะคะ นี่นะคะทุกคน
ตัวแรกนี่แบบไม่ได้ตั้งใจหยิบ
ตัวแรกก็แบบว่า เออ เห็นแพรมแพรมออกมานะคะ
ไม่ได้ตั้งใจหยิบ
เฮ้ย เราเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วลี แล้วก็รีวายอีกนะคะทุกคน
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อ
อ่ะดูทรงก่อนค่ะ
อ๋อเราเจอรีวายอีกแล้วนะคะอ่าทุกคนสวัสดีค่ะ
พี่ช่วยปะ
มีแรงเลย
พี่ช่วยไหม
นะ
เอากระเป๋าลง อ่ะ ลีจ้ะ
ดีหรือแรงเลอร์
เออความเออ แรงเลอร์โอ้ย นี่เพิ่งไปทำเลยสิ ไม่ต้องคว่ำตูดลงอ้วน
ขา
ขากระบอกเล็กนะคะทุกคน ใครจะซื้อรีบเลยจ้า นี
อันนี้ผมจะแย่กนะ
อ่ะ อ๋อพี่แยกใช่ปะ
พี่แยกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แยกปีวากับธรรมดา
อ๋ออ่ะ
ผมอยากอยาก
อันนี้แรงเลอร์รวมไหม
อันนี้แรงเลอร์กับรีวาย
รวมครับรวม
รวมรีวายใช่ปะ
ครับ
อันนี้อะไรวะไม่รู้แบรนด์อะไร
<laughs>
อ่ะแยกกองให้พี่เขา
อาริโซนาหรือเปล่า
ไม่ใช่อาริโซนาพี่
อ่ะ พี่เขา อันนี้เจ้าของเขานะเขายืนเขารีวิวนะ
เจ้าของเขายืนอยู่เคียงข้างนะคะทุกคน
เดินตรงนี้เลย อันนี้อะไร
ลีค่ะ ใครเป็นคนชอบแบบเนี้ย สีแบบเนี้ย สีฟอกๆอย่างเงี้ย
อ่ะมีอีกแล้ว
ลีอีกแล้ว อ่ะเราจะแยกแบรนด์ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน
อ่ะให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่ายืมลูกค้ารีวิวนะ
ใช่ <laughs> นี่ทรงแบบนี้นะคะ
ดูหน้าบ้าง เดี๋ยวลูกค้าก็บอกอะไรให้ดูแต่ข้างหลังอีก
ไม่ มีคนบอกว่าถ้ารีวิวกางเกงยีนอะให้ความหลังลง
โอ้ย พอความหลังก็อยากเห็นหน้า ความหน้าอยากเห็นหลังอีก
เห็นหลังอยากเห็นหน้า เห็น
เออ
ถ้าถ้าถ้ามีขาดออกหน่อยนะครับ
หน้ายังไงหลัง ค่
รีวายนะ
ผมจะแยก
ะ
ค่อยๆบอก
แยกไปซ่อมซ่อมเลยครับนี่รีวายหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่แบรนด์อ้วน
เออไม่ดูโอ้
ไม่เขาบอกเขาจะแยก
ผมดูยอดผมดูยอดไม่เวลาผมเอาไปซักแล้วมันต้องเอารีวายก็รีวาย
อ่าจะโอเค
อ่าธรรมดาก็
แยกกัน
เออ
ธรรมดาเพราะว่าโรงงาน
นั่นแหละแบรนด์เราจะอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ใช่เพราะโรงงาน
แบรนด์
เออ
เขา
รีวายจ้า อ่ะ ความไปเลย
นี่อะไร
อะไรอ้วน
อืมไม่เห็นว่ามันสวย เฮ้ยแต่ทรงสวยนะ
ใช่ทรงสวย
อ่า
ฝากระบอกสวย
แก็บ
แก๊ปรวมไหม
รวมไม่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 
รวมรี
แก๊ปแก๊ป
รวมรีวายธรรมดา
ธรรมดารีวายกับแรงเลอร์อยู่ด้วยกัน
แก๊ปไม่รวม อ๋อ โอเค รีวาย รีแรงเลอร์อยู่ด้วยกัน
แก๊ปพี่เขาก็ยังแยก
เออ เฮ้ย แต่งานสะอาดอยู่ทุกคน อุ๊ย เราเจอ Wrangler แล้วอีกหนึ่งตัว
อ๋ออันนี้มันซาร่าเนี่ย
ซาร่าแมนจะซาร่าแมน
ไปหนัก
ป้ายหนังด้วย
ซาร่า ซาร่าก็แยกใช่ไหมพี่
ครับ
ซาร่าไว้กับ อีกอันนึง
เนี่ยอันนี้ออกเดฟๆนะ
ใช่
ก็รีวายแรงเลอร์อยู่รวมกันรีวายแรงเลอร์อะไรกัน
โอเค โอเค ซาร่านะคะ เรายืมเพราะว่าเราจะไม่เปิดเองนะคะ
จะไม่
ของของไม่พอ สามสิบเก้า เราค้างส่งก็สี่ลูก Wrangler สี่ห้าลูก Wrangler ค่ะ
ลูกค้าจะเข้ามารับเอง
ลูกค้าใช่ แล้วลูกค้าจองอีกนะคะ
บางคนมาทีสิบลูกสิบห้าลูกเนี่ยพี่เมนมันมันไม่พอ
ไม่พอขาย
อันนี้เก๊
ผมไป
เกต
อืม
อ่า สีดำ
มันไม่พอช่วงนี้มันไม่มีของด้วยหนูก็เลยแบบ
โอ้โหย แบรนด์เยอะมากเนี่ย
ใช่
รีวาย โห พี่ พี่ดวงดีมากเลย
พี่จะเอาไปเท่าไหร่ดีเนี่ย
สามลูกครับผม
เฮ้ย
โอ้ยสามลูกเลย บอกเลยนะคะ รอบที่แล้ว สี่สิบห้า ลูกวันเดียวหมดนะคะ รีวายอีกแล้วรอบนี้มาแค่สามสิบเก้า
คือตอนแรกอะ พี่เขามารอตั้งแต่เช้าบอกจะมาเอาไปสองลูกจะลองเปิดลูกหนึ่ง นี่เอาสามมานะลูกค้า
ติดใจแล้วนะคะพี่ แต่ใครว่าแบรนด์เยอะนะ
รีบนะ อันนี้นอติก้า
สามลูกมีจะลดบ้าง
นอติก้า ไม่ได้ร่วมโปรเลยพี่
โอ้พี่
ของหาไม่ได้เลย
แล้วเขาขึ้นราคาอย่างเดียว
ขึ้นราคาหนูมาด้วยนะคะ ต้องตบตีแย่งชิงกันเลยนะทุกคน
อันนี้เสีย
โอเคแยก
อ่า
ไปซ่อมก่อน
ใครจะสั่งรีบรีบเลย นั่นน่ะอ้วน
อ๋อพี่โยนให้หนูตรงนี้นะโอเค
ใช่ใช่
โอ้ลูกค้าก็ช่วยจริง
เยี่ยมครับ
มาดูทรง
นี่ทรงขาก็บอกไม่ขาช้างนะพี่นะขาก็บอกนะคะ
ก็คือ
แค่บอกเลย
ถูกใจเลยครับอย่างเงี้ย
ถูกใจเลย
นี่
ก็ปกติจะวิ่ง
กราบกราบกราบค่ะพี่กราบ
ตลาดเอเชีย สองอาทิตย์ไปครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นี่ Wrangler Wrangler
คือเสื้อตรงนี้ต้องใส่จะเปลี่ยนไปครับผม
นี
เปลี่ยนใจ่นะคะ อุ้ยลูกค้าแบบ
ก็ไม่ใช่หน้าม้านะ
น่ารักไม่ใช่หน้ามาค่ะลูกค้าจริงๆนะคะ
อ้าวรอตั้งแต่เช้าเลยของยังของยังไม่ลงเลย
นี
ขายอยู่แถว่เวสเกตครับเวสเกตบางใหญ่
โอ้อยู่ใกล้นิดเดียวเอง
อ๋อไปอุดหนุนกันได้นะคะทุกคน
เกตใครอยากซื้อตัวเดียวตัวเดียวเดียวก็
เออใช่เพราะว่าลูกค้าถามเยอะมากนะคะใครอยากซื้อตัวเดียวก็ไปเวสเกตนะคะ
เก็บ
Wrangler จ้า เมื่อกี้แบบเห็นเยอะมากเลยนะ
โอ้โหนี่ยังไม่ครึ่งกระสอบเลย
นี่ใช่ค่ะทุกคน
ตรงถูก
สวัสดีแปดสิบท่านนะคะ ใครอยากสั่งรีบๆหน่อยนะทุกคน
สิบท่านที่ดูอยู่
โอ้โห
รีบ
โอ้โหลูกค้าเยอะมาก
รีบนะจ๊ะรีบนะจ๊ะ นี่โอนาวีป้ายห้อยอยู่เลยอะ
พี่เพิ่งจะเห็นเพจใช่ปะ หรือไงอ๋อ
ใช่ใช่
เนี่ยอยู่ใกล้กันนิดเดียวแต่กว่าจะ
ใช่เพิ่งจะเห็นเพจจริง
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นี้สวย
<laughs> อุ้ยอย่าร้องเลย ดูดิแค่ร้องยังผิดจังหวะ
อืม
<laughs> นี่ อุ้ยผ้าดีมากเลยอะ
อีกแล้ว
ลีอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
เมื่อวานมีลูกค้าบอกว่า ในกระสอบจะมีพวกรีรีวายปนมาไหมเอามี
มีค่ะ แต่ว่าเยอะน้อยก็แล้วแต่กระสอบนะหุ้ยเห็นดิกกี้อะ
มีพิกกี้มีสองตัวเลย
เชล
มิเชลคอร์ส
คือไม่รู้นะ คือพี่เขาก็ไม่ได้เลือกอะไรนะก็แบบผลักลงมาให้ก็มี
แบรนด์ต้องไปลุ้นนะคะ พี่เขาบอกว่าเอาเอาแล้วลูกนี้ก็ได้
เข้ารุ่นนี้เลย
<laughs> เพราะว่าเขาผลักลงมาจากรถนะคะเมื่อกี้
มิสเลอร์
เขาผลักลงมาให้ก็ตะโกน
อ้ายดิกกี้ ดิกกี้เออ
อันนี้มันก็คือแบรนด์ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับมิสเลอร์ของเม็กซิโก
โอ้โหเนี่ย
น้องของ น้องของไอ้แรงเลอร์ไง
แรงเลอร์ใช่ไหม
แรงเลอ
ใช่ใช่
เนี่ยคือหนูเห็นเยอะมากแล้วทรงมันเหมือนแรงเลอร์หนูก็แบบเออหนูก็ว่า
ใช่ครับ
เป็น
ของ
มัน
พี่น้องกัน
เม็กซิโกเป็นพี่น้องกันครับ
คือหนูก็ไม่รู้เนี่ยแหละ นี่ดูลูกค้าสีดำนี้สวยมาก
เหลืองหมดแล้วอ่ะ
ผู้หญิงใส่ได้ปะเนี่ย
เนาะเอ้ยซื้อให้สามีสักตัวสิ
ใส่เป็นเอวสูง
เหลืองหมดแล้ว
นี่
นี่ดูสามีหนูนี่จ้อง พี่เขาขายวันละห้าร้อยเอาปะล่ะ
เอาหมดเลย
โอ้
นี่
เป็นไงเป็นไง
ดี
ลีจ้าเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยแบรนด์แบบว่าเยอะอยู่นะทุกคน
แล้วก็นับจำนวนเลยก็ได้
ดู ดูทรง
ดูทรงค่ะ ไม่ใช่ขาช้างนะ
โอ
เพราะว่าบางคนน่ะชอบบอกว่า
้ เนี่ย ไม่ใช่เนาะผู้หญิงที่ชอบหาบอกว่าจะไปทำทรงกระบอก
ทรงบอย ทรงบอย อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออเนี่ย
คลาสไซส์เฉลี่ยแค่ว่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ
ไม่เกินไม่ไม่ไม่ถึง
ไม่ไม่ใหญ่โอเวอร์
เออไม่โอเวอร์นะ
พอดีนะพอดีอยู่
ใช่ พอดี
ไซส์พอดีอยู่
พอดีกัน
อันนี้นี่มันก็คือรีวายใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็น
หนูเอารวมรีวายนะ
เจนิต
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ รีวายพี่
กองนี้คือแบรนด์ทั้งหมดนะคะทุกคน
กองนี้คือรีวาย Wrangler นะ พวก Gap พวก
กองนี้ Gap Dickies Zara อะไรเงี้ยพี่เขาแยกออกนะคะ
เก Dickies เขาก็เอา อันนี้ก็จะเป็นลีใช่ปะ
ลีใช่
เนี่ยลีใช่ไหมพี่อันนี้คือไปไปลีไหม
เอ่อไม่ไม่ไปดี
ไรเดอร์หรือ
ไม่ไป
ครับใช่มันเป็นรีไรเดอร์แต่มันไม่ใช่รีของของ
ไรเดอร์
อ่าเป็นไรเดอร์อ่าโอเคพี่เขาขายกองนี้
แบรนด์นี้ครับ
โอ้ย หน้ามืด
ลดจังเลย
หน้ามืด
สวยครับสวย
โอ้นาวี
โอนหน้าวี
อืม
นาวีเขาแบบราชากระสอบ
ใช่ <laughs> เขา
เขาแบบ
อ๋อใช่
มาทุกกระสอบเลยนะคะโอน
เขามาทุกกระสอบอยู่แล้ว
ส่วนมากโอนาวีมันจะเป็นของญี่ปุ่นป่ะ
นะวี
ไม่รู้คือหนูไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแบรนด์นะ อ่านออกจริงๆอ่านออกแต่ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ใด
ความความหลังลงเดี๋ยวอ้วน อืม
ของ Wrangler
แรงเรอ อ่าทุกคนทุกคน ช้าหมดอดนะจ๊ะ ซี เค แต่พี่เขาไม่รวมนะจ๊ะ พี่เขา
นี่เขา
พี่เขา
ขายถูกเหรอกองเนี้ย ขายตัวกี่บาทเดี๋ยวหนูให้สามีหนูมาเลือกเลย พี่ ว่าเอากี่ตัวพี่เขาบอกว่าจะขายให้เร็ว
สองตัว
โหกระจอกมากเลยสองตัว
<laughs>
อายเนี่ยซื้อสองตัวเนี่ยอายนะเนี่ย
ขาแบบสวยนะเนี่ยขาแบบว่าเออไม่ไม่ช้าง
ใช่ใช่ ขากระบอก
ลูกค้าหนูอ่ะพี่เขาเขาเคยไปซื้อแล้วแบบได้แบบขาช้างอ่ะ พี่เคยเจอปะ
เชิญครับเชิญ
แรงเลยอีกแล้วทุกคน
ตั้งแต่ชากลับบ้านไปกางเกงฟูบลงต้องเปลี่ยนไซส์แล้ว
ไม่มีขายเลยเหรอ โอ้ยผอมเหรอ
หอมอะไรล่ะ เห็นอาซื้อพี่โจ๊กยัง ไซส์เดิมอยู่เลยเบนซ์
รอจ้ะ
นะ
แป๊บนึงนะจ๊ะขอรีวิวสักครู่
โอนาวีจ้า
โอ้ยมันเยอะนะเนี่ย
ก็รอก่อน
เอาร้อยตัวทำไมหนูรู้สึกว่าหนูรีวิวไปนานมากแล้ววะ
เนาะ รู้สึกนานมากเลยอะ
อุตส่าห์แยกให้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ก็แบบว่าทรงเหมือนวินเทจเหมือนกันนะตัวเนี้ย
พี่เขาช่วยนะ พี่เขาอุตส่าห์ช่วยนะ ก็ยังดานอยู่ใช่ไหม
อืมก็ยังเยอะอยู่นะ
อืม
โอ้แก๊ป
แก๊ปโอ้โห
ใส่ได้วะ
น่าจะได้อยู่
โอเค
เอวสูงอ่ะ
เอาสูงนะ
เออ
ถ้าดิอยากแยกได้ อยากสั่งให้
หนูโอ้ยรับรอง
ขาเข้าไม่ได้แน่เลยมึงอ่ะ
ไม่คุณใส่ได้
ใส่ได้เหรอ
หนูจะใส่คุณหนูเสียเวลาลูกค้าไม่ใช่เลย
โอ้ ขาก็จะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่ดูดิใส่ได้
<laughs> ขาขึ้นไม่ได้แล้วมันบอกมันผอมลง
พี่หนูใส่ได้ อายพี่เขาอะ
แหมใส่ได้
ใส่ได้ไง
ใส่ได้แต่ขา ขาล่าง
โอ้ทรงสวยนะ
<laughs> ทรงสวยเนี่ย
นี่เดี๋ยวสามี
เอายีนรีวิวหนึ่งลูกไม่ได้นะคะพี่อมพร <laughs> ของ
พี่ลูกค้า
คนนี้ค่ะ
พี่ลูกค้าหนูยืม
ของลูกค้าค่ะ เพราะว่าของเขานะคะ ยืมเขารีวิว
เราจะไม่รีวิวเอง
จะได้เป็นแฟนเพจกัน
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้
โอ้ย ขอบคุณค่ะ Wrangler อีกแล้ว
พี่เขาบอกได้ยินเสียงมา นานอยู่ใช่ไหม
ได้ยินเสียงมานานนม
ใช่ เสียงตัวนี้จะชัดเจนเลยในไลฟ์
โอ
แจ๋ว้อ่ะ
ใช่ค่ะพี่ ถ้าถ้าเป็นรีวิวแล้วก็เพจอื่นแต่ว่าไม่ใช่เสียงนี้ก็ไม่ใช่หนูนะ
ครับ
เออ
โอ้ แล้วมัน นี่ Wrangler อีกแล้วนะจ๊ะ
ลูกค้าบอก เสียงใสมากเลย
แน่นอนน่าจะไปเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
ไม่ใช่เป็นนักร้อง
<laughs>
แต่ร้องเพลงอย่าให้ร้องเพลง
พี่อยากให้ร้องเพลงนะจริงๆพี่อาจจะแบบว่า ไม่อยากฟังอีกเลยอะ
ไม่ตรงเลยไม่ตรงคิวอ่ะ
แค่หนูฮึมดนตรียังเพี้ยนเลยอะ <laughs> อุ้ยสวยอันนี้ป้ายออกแนววินเทจมากเลยเนาะ
โอ้ยสวย ลัคกี้
Lucky Brand เนาะ
ใช่ลัคกี้แบนด์
Lucky Brand ป้ายแบบวินเทจมากเลยอะ
แล้วมันเป็นแบบ ถ้าผู้หญิงใส่อะพี่เห็นปะพวกเด็กที่เอาไปใส่เป็นเอวสูง
แต่ละครั้งเขาสูงสูงขา
ใช่ใช
เออ
ใหญ่ๆเชยๆอะใส่
่
เออขา
อย่างเชยๆอะ
ขาใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้เราใส่ได้หรือเปล่าอ่ะ
ทุกคนลูกค้าถามหากันเยอะมาก
ไหนดูซิเราน่าจะใส่ได้
ไม่ได้ขายังกระช้างจะใส่ได้ยังไงขามันก็จิ๋วเดียว
พี่อมพรค่ะไม่ได้นะคะพี่อมพร
ติดแต่ขาดตอนนี้
วิเทอยู่เทอยู่
ติดแต่ขาด บอกแล้วนะอันนี้ยืมลูกค้ารีวิวเด้อ
<laughs>
เอาพี่ไปไหนแล้ว
พี่บอกรอแป๊บหนึ่งพี่
แป๊บนึงนะขอรีวิวแป๊บนึง
เผื่อพี่เขาจะเข้ามาดูด้วย
ขอว่าไปก่อน อันเลิก
Wrangler อีกแล้วเดี๋ยวเราจะมานับกันนะว่า Lee Levi's Wrangler ได้กี่ตัวนะคะ
ถูกต้องก็จะนับอยู่เหมือนกัน
L L
แอล แอล Bean แบรนด์นี้ก็ดังอยู่เด้อ แต่ว่า เราจะนับแค่ Lee Levi's Wrangler นะคะ อ่ะ Wrangler จ้า เราจะให้เห็นกันสดๆไปเลย
บอกไหม
กระบอกค่ะ ขาช้างไปทางอื่นนะคะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแต่เราไม่รวมแบรนด์อื่นที่แบบว่า เออไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ
อันนี้รีฟา Wrangler รีวาย
อันนี้อันนี้ที่รวมอันนี้ป่ะ
Wrangler ครับ
ใช่
ใช่ Wrangler ครับ
Wrangler
นี่เขาอ่านว่าอะไรพี่
Wrangler อันนี้
Wrangler ครับ
อ๋อแรง
Wrangler
แต่ป้ายมันหายไป
เลอร์
อันนี้ Wrangler Wrangler
Wrangler อีกแล้ว อ่า ไซส์กำลังดีนะ ไซส์ไม่โอเวอร์นะคะไซส์กำลังดีด้วยนะคะทุกคน
ใช่
ตัวนี้ก็ใส่แบบเอ้ย เด็กวินเทจ
เท่นะแบบนี้
พี่เชื่อพี่มาเปิดประเดิมลูกแรกเลยเนี่ย
นะเอาวันนี้มีตังค์มาสามหมื่นนะหมด
เอาเลยดิหนู
เอาเลย
หนู
มาสามสิบเก้าลูกเองนะ หนูบอกเลย
คือไม่อะไรนะเมื่อคืนลูกค้าทักกันเยอะมากขอดูรีวิว
โทรทุกวัน
สามหมื่นโอ้โหสองหมื่นจริงลูก
ขอดูรีวิวเขาอยากดูรีวิวเพื่อความมั่นใจ
นี่วันนั้นไปเอาที่เนี่ยมา
ใช
หมื่นแปด่
โอ้หมื่นแปด
ที่ ที่ เอ็น วาย อะไรนะอ้อมน้อยอ่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ได้กางเกงยีนมาแล้วก็นั่น
มาเลย
สวยไหม
จัดไปสาม
ที่นี่สวยกว่า
อ๋ออุ๊ยกราบ
สวยกว่าที่นี่สวยกว่าเยอะ
<laughs> นี่ค่ะลักกี้แบนพี่พูดถึงคนขายหรือของเนี่ย พี่พูด
ไม่ใช่เอาทั้งสองคนเลยเอา
โอ
เออ
ทั้งคน้ขายทั้งของด้วย
ยไงไง
อยากได้นะ
น่ารัก น่ารัก รีวายอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋า
ไง
เป็นไง เป็นไง บอกเลยแค่ลงของวันเว้นวันเลยนะคะ ใครอยากได้งานไหน inbox เข้ามาเลย
ไม่คือเมื่อคืนเรา
ยกเว้นกางเกงยีนชายนะ ไม่ค่อยได้
ลูกค้าบอกขอรีวิวขอรีวิวขอรีวิวเราก็แบบ
รีวิวนานมากแล้วอะ
ไม่เห็นได้รีวิวเลยอะไรอย่างเงี้ย
รีวิวไปนานมาก Wrangler อีกแล้วค่ะ
พอดีพี่เขาขอเปิดหน้าร้านพอดีเลยเอ้า
เลิศจังเลย
เปิดหน่อยแล้วกันนะ
เปิดลูกสองคนก็ได้
โอ้
โอ้ย
ย
เปิดสองลูกสามลูกได้เลย
เป็นไง โอ้โหอันนี้อ่านว่าอะไรลัสเตอร์ใช่ป่ะพี่
โอ้โห ไม่ใช่อะไรวะ
ลัส
ลูสเลอร์
ลูสเลอร์เหรอ
ใช่ครับลูสเลอร์
ลูสเลอร์
ไม่ไม่รวมนะ
ลูสเลอร์
ไม่รวม
รวมดิ
ไม่ไม่มันตรงนี้เลยครับ
อ๋อ เป็นพี่น้องกับ Wrangler นะคะลูสเลอร์
ใช่ใช่
อันนี้เป็นความรู้ใหม่จากลูกค้านะคะ
ก็ถาม คนที่เขาขายก่อนเหมือนกัน
ไม่ค่อยรู้เออ
เพราะบางทีเราก็แบบเออ ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนเลยนะพี่ บางทีอ่ะเราก็แบบเอ้ยต้องขอบคุณลูกค้านะคะ
ก็มาเจอของสวยนี่แหละ
เออ อุตส่าห์มารอแต่เช้าเนี่ย
อืม
ใช่
เออ
ร้านยังไม่เปิด
มานั่งรอเลย
<laughs>
ดี
ได้แน่ๆ
มานั่งรอนี้ Hollister
เฮ้ยพี่เอาซื้อเป๊ปซี่มาอยู่ไหนช่องฟิตไปเอาเลย
Hollister ก็สวย
Hollister แบรนด์พวกนี้เราจะไม่นับนะคะ เราจะนับแค่รีวายรี Wrangler นะคะทุกคน
แต่ก็บางคนเขาก็เอาไปทำราคาได้อยู่นะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้เราจะให้เห็นกันเน้นๆเลยนะคะทุกคน
เยอะหน่อย
เสียสาม ตัว
พี่พูดดังๆค่ะพี่เสียกี่ตัวคะ
สามตัว
งอเป็นไงเป็นไง เอ
อันนี้แบบอันนี้แบบขายไม่ได้เลยไงสามตัว
อ เออเป็นไง
อันนี้ก็เสียแต่อันนี้ซ่อมได้เสียไปสี่ตัวกระสอบหนึ่งสรุปแล้วเจ็ดตัว
เออเป็นไง
ตัว
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้แยกเลย
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เสียที่ใช้ไม่ได้เลยแค่สามตัวนะคะทุกคนคือแค่จะบอกเลยว่างานมือสองมันมีเสียบ้างอยู่แล้วนะคะ
บอกไม่เสียเลยก็โกหก
ไม่เสียเลยนี่โกหกมากๆนะคะทุกคนค่ะ
เนี่ยน่ะ
โอ้แบบคือแชทมันดังดึงดังดึงดังตลอดเวลา
ใช่คือตอนนี้แชทแชทเด้งรัวมากอะ Wrangler จ้า บอกเลยนะคะตอนนี้แชทแชทแบบว่า
ทำไมครับ
อ้วนเอานี้ออกกันเลยดิ
แรงเลอร์
Wrangler อีกแล้วเออแสงมันบัง
รบกวนป่ะเนี่ยน่ามาวางตรงนี้อีก
ไม่พี่ไม่เป็นไร
ไม่พี่จะเปิดอีก
คนละกองเลยไหมใช่เปิดอีกครับ
โอ้โหพี่จัดเต็มมาก
พี่เขาจะเปิดอีกเดี๋ยวขอรีวิวแป๊บหนึ่งพี่
โอ้ยอันนี้อะไรแต่ดูดี
พี่ตัดได้เลยของพี่
ตัดเลย
และน่าจะออกวินเทจเนาะ
อุ้ยสวยอะตัวเนี้ย
เราก็อยากใส่นะอุ๊ยป้ายขาสวยมาก
ใส่ได้ปะวะ
ไม่ได้หรอกมุกขามึงอะเข้าได้
เฮ้ยอย่าพูดงั้นกูยังใส่ไม่ได้อันนี้อาจจะใส่ได้
<laughs> ถึงครึ่งขา บอกเลยวันนี้ Dickies อีกแล้วอุ้ย
นี่ตรงนี้สวย
เด็กช่างเด็กช่างค่ะทุกคน
อีกข้ามข้าม
โอ้โหพี่ พี่ใส่ได้ปะวะ
ได้ได้สวยด้วยนะ Dickies ตัวเนี้ย เฮ้ยน้องบ่าวต้องเอามานอนก่อนน้องบ่าว
แบบนี้นะ
อ่าใช่แล้วตั้งขึ้นน้องบ่าวตั้งขึ้นให้ป้ายมัน
อ่ะเอารีวายไปอีก
รีวายอีกแล้วปัดโท
อันนี้อะไรคริสต์มาสเลอร์
ลูสเลอร์ เป็นพี่น้องกับ Wrangler นะคะทุกคนจ๋า
อันนี้ก็เป็นพี่น้องพี่น้องรีวาย
เดนิส
ที่เขาบอก
พี่น้องรีวายแต่เขาไม่นับนะจ๊ะเออ
เอาไม่รบกวนยกเลยคนละเจ้า คนละเจ้า
อ่ะตัวสุดท้ายอันนี้อันนี้ก็แบบเคยเห็นอยู่นะแบรนด์
ใช่ใช่ ป้ายป้ายหนังป้ายหนัง
แบรนด์นี้เคยเห็น
ลูกนี้แบบ
อ่าหมดแล้วนะจ๊ะเอ้าอ้วนนับเลยอ้วนนับกองนี้
อารีวายรี
นี่เราจะมานับนะคะรีวายกับ Wrangler แล้วก็ลีนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ไม่เป็นไรทำกันเยอะ สวยทุกลูกเลย
หก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่
ยี่สิบหกตัวรีวายลี Wrangler นะคะทุกคน
มีมี มี
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ตัว ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าตัวนะคะอยู่ตัวที่พี่เขาจะเอาไปซ่อมนะคะ
มีโปโลอีกตรงนี้
โปโลอีกปัดโทแคปหน้าจอเลยทุกคน
อ้าวถ่ายไปลูกสองอ่ะ
ฮะ อะไร วางนั้นแหละ
แคปหน้าจอเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทราคาเดียวเลยพี่จ๋าของจะหมดแล้วนะคะ พี่เขาเปิดลูกสองต่อเลยเป็นไงล่ะสุดยอดไหมเออไงไงของจริงนะคะลูกค้านะคะไม่ใช่หน้าม้านะจ๊ะเออ
อันนี้จะวาง
ตามใจพี่เลย หนูไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยสวย สวยอ้วน
พี่หนูโดนตัวนี้ไปเลย
เอาดิ ให้ราคา
สวยอ่ะ ดูค่ะทุกคน
อันนี้รีวายเป็นรีวายครับ
กองนี้คือรีวาย Wrangler กองนี้รีวาย Wrangler รีทั้งหมดนะคะ
นี่เป็นไง
นี่ซื้อลูกค้าเลย มันเป็นของผู้ชายก็จริงแต่ว่าผู้หญิงบางคนอะเอาไปใส่ เอาไปใส่แบบว่าเท่ๆเนาะ เป็นขากระบอกเท่ๆนะคะอะ ปัดถูปัดถูเขาเปิดลูกที่สองแล้วนะจ๊ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแค่ขออนุญาตไปช่วยลูกค้าก่อนนะจ๊ะ
ที่รีวาย
ใช่ครับไม่รีวาย
โอเคจ้า ขออนุญาตเปิดต่อก่อนนะคะพี่ สวัสดีค่ะ